กาแฟอร่อย บริการดี คนก็เข้าเยอะ
ขม ไม่
แกเป็นแค่คนส่งน้ำแข็งเนี่ยสารแหน่รู้มาก เออ ผู้จัดการสวัสดีค่ะแหมมาแต่เช้าเลยนะคะ
คือพอดีว่าฉันน่ะพาพนักงานใหม่มาด้วยน่ะ เขาจะมาทำงานที่สาขาของเราด้วยเขาชื่อม่อน
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ยังไงก็ฝากคุณอายสอนงานเขาด้วยนะคะ เรื่องการบริการความสะอาด คุณอายต้องละเอียดหน่อยนะคะ เห็นว่าช่วงนี้ทางร้านของเราไม่ค่อยเรียบร้อยเลยค่ะ
ได้เลยค่ะอายเนี่ยทำเต็มที่แล้วค่ะ
ค่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แหม สั่งอย่างก็เป็นขี้ข้าอยากให้สะอาดทำไมมาทำเองล่ะ ใช่ไหมน้อง
เออคือ
เออเดี๋ยววันนี้พี่สอนแค่สูตรไปก่อนแล้วกันนะสอนแบบนิดๆหน่อยๆพอ ไม่ต้องสอนเยอะหรอก เออแล้วนี่เดี๋ยวเริ่มเลยอันนี้ ต้องเรียงแบบนี้เข้าใจปะ แล้วเวลาลูกค้าเข้ามานะสวัสดีค่ะแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้ไม่ไม่สวย เราเนี่ยต้องทำให้มันสวยหน้าตาเราใช่ไหมเออแต่ถ้าลูกค้าที่ไหนดูไม่มีเงินนะไล่มันออกไปเลย
ไล่เลยเหรอ
ใช่ นี่ แล้วเสื้อผ้าเนี่ยแต่งตัวให้มันเรียบร้อยด้วยดู อืมให้มันสวยๆ นี่ตรงนี้ด้วยเออ ดีมากแล้วก็เดี๋ยวเช็ดโต๊ะให้ดูหน่อยละกันนะ
เช็ดโต๊ะ
ใช่ลองเช็ดให้ดูก่อน อ้าวนี่ เช็ดเช็ดที่ดีสิเช็ดแบบนั้นมันจะสะอาดไหมล่ะ
เช็ดยังไงอะคะ
ถูแรงๆหน่อย อืม
ร้านเปิดหรือยังคะ ขอสั่งกาแฟหน่อยค่ะ
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
อืม ฉันขอเป็นเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้วค่ะ หวานน้อยนะคะ ไม่ใส่นมสด
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้านั่งรอสักครู่นะคะ
เอ่อ คุณลูกค้าคะ ทางร้านเราเนี่ยนะคะถ้าหวานน้อยเนี่ยก็คือไม่ใส่ความหวานเลยนะคะ
ทำไมล่ะคะ ฉันสั่งหวานน้อย ก็แค่ลดความหวานลง แต่ไม่ใช่ไม่ใส่ความหวานเลย
แต่ทางร้านเราเนี่ย ไม่หวานเลยค่ะ
หวานน้อยก็คือลดความหวานนะคะ คุณไม่เข้าใจเหรอคะ หวานน้อยคือลดความหวานลงอะค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฉันทำให้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะ
ม่อน แค่ดูลูกค้าคนนั้นสินะ เรื่องมากจริงๆเลยใส่นู่นรถนี่อยู่นั่นแหละ น่ารำคาญ
แต่ว่ายังไงเขาก็คือลูกค้านะพี่ไอ
นี่แล้วแกจะไปเข้าข้างมันทำไมมันทำให้เราทำงานยากขึ้นนะรู้ไหม
กาแฟได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
ค่ะเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบบาท
ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ย น้ำแข็งมาส่งแล้วครับ
ทำไมวันนี้มาช้าจังเลยเนี่ย แล้วนี่ แกเป็นคนส่งน้ำแข็งคนใหม่เหรอ
ใช่ครับ เอ่อเจ็ดสิบบาทครับ
ฮะ เจ็ดสิบบาท โห ปกติมันห้าสิบบาทเองนี่ขึ้นราคาอะไรเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อคุณของทุกอย่างมันก็ขึ้นราคาหมดแล้วครับ
โอ้ยเจ้านายแกขึ้นราคาเยอะขนาดเนี้ยรวยตายห่าเลยแถมก็ไม่แถมขี้งก
ทุกอย่างมันก็มีต้นทุนครับ
ต้นทุนมันก็แค่นี้นิดหน่อยๆเท่านั้นแหละนี่ไอ้ที่เหลือนี่ก็เข้ากระเป๋าตัวเองโอ้ย ทำงานเนี่ยก็ทำงานเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะ
เรื่องเจ้านายผมไม่รู้หรอกครับ
แล้วนี่กินกาแฟไหมล่ะเดี๋ยวฉันทำให้
ไม่เอาดีกว่าครับผมไม่มีเงิน
ไม่ต้องเสียเงินหรอกฉันทำให้ฟรีเดี๋ยวฉันเนี่ยทำตัดสต็อกได้
ขอบคุณครับแต่ไม่เป็นไรดีกว่า
แหมหยิ่งจริงๆเลยให้กินฟรีก็ไม่เอาอีก
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบละ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
เออแล้วน้ำแข็งก็ไม่เก็บให้ฉัน
เออพี่ไอคะ เดี๋ยวเราจะต้อง test ช็อตกาแฟใช่ไหมคะ เพราะเราไม่รู้ว่า audit เขาจะเข้ามาเมื่อไหร่
ไม่ต้อง test หรอกฉันจับนิดเดียวก็รู้แล้ว
แต่ว่ามันเป็นซองกาแฟใหม่ไม่ใช่เหรอคะ เรายังไม่ได้ test
ฉันบอกว่าไม่ต้องก็ไม่ต้องไงเดี๋ยวฉันทำเอง เอาน้ำแข็งไปเก็บหลังร้านด้วย ผู้จัดการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเป็นไงบ้างคะ ขายดีกันไหมคะ
เออสองสามอาทิตย์มานี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยค่ะผู้จัดการ
อ้าวเหรอ ทำไมที่สาขาอื่นคนเขาเยอะจังเลยน่ะ หรือว่าพวกคุณสองคนบริการไม่ดีหรือเปล่า
โอ้ยพวกเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วค่ะผู้จัดการ แต่ว่าสงสัยคนแถวเนี้ยเขาไม่มีเงินมากินนะคะ
อ๋อเหรอ อะยังไงก็รบกวนชงกาแฟร้อนให้ฉันแก้วหนึ่งนะ
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวผู้จัดการนั่งก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
ลบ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  มาแล้วค่ะผู้จัดการ
ได้จ้ะ นี่ ทำไมกาแฟมันเหม็นไหม้ถึงขนาดนี้ฮะ
ใช่เหรอคะ อายก็เทสแล้วนะคะ
เทสแล้ว แล้วคุณได้ชิมบ้างหรือเปล่า กาแฟนี่นะมันมีความละเอียดของมันอยู่แล้ว หรือว่าคุณใช้แท่มกดแรงมากเกินไปหรือเปล่าทำให้กาแฟมันไหลช้า แถมรสชาติไม่ได้เรื่องเลย แบบนี้คุณจะ test audit ผ่านได้ยังไงคะ
อายมั่นใจค่ะว่าตอน test เนี่ยผ่านแน่นอนค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ยังไงก็ไม่ผ่านหรอกค่ะ ขม ไม่
เออ
เห็นไหมพี่ไอายฉันบอกแล้วว่าให้เทกาแฟก่อน
โอ๊ยก็จะไปสนใจทำไม ผู้จัดการเนี่ยนะ มันไม่ได้มาอยู่กับเราทุกวันสักหน่อย นี่ มันแค่มาติดติชิมชิม รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่ไอายคะพูดเบาๆหน่อยสิคะเดี๋ยวผู้จัดการก็ได้ยินหรอก
อย่าไปแคร์สิ I don't care
อ่าน้ำแข็งมาส่งแล้วครับ โอ้ย
นี่ สาขาอื่นอะลูกค้าเยอะปะ
เอ่อเยอะนะครับว่าแต่ถามทำไมล่ะครับ
ก็ผู้จัดการนั่นสิ มันมาบอกว่าร้านฉันเนี่ยบริการไม่ดี กาแฟไม่อร่อย คนก็เลยไม่เข้า
ผมว่าอาจจะเป็นอย่างที่ผู้จัดการว่าก็ได้นะครับ กาแฟอร่อยบริการดี คนก็เข้าเยอะ แต่นี่แทบไม่มีคนเลยนะครับ
แหมนี่ แกเป็นแค่คนส่งน้ำแข็งเนี่ยสารแหน่รู้มาก จะไปเข้าข้างมันทำไม แกรู้จักมันหรือไง
ทำไมฉันจะไม่รู้จักคะ ฉันรู้จักดีซะอีกค่ะ คุณนายคะ นี่คือคุณเจมส์ค่ะ เจ้าของแฟรนไชส์ร้านกาแฟที่คุณทำงานอยู่นี่ค่ะ
เอ่อ เจ้าของแฟรนไชส์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมาเป็นคนส่งน้ำแข็งล่ะคะ
คุณเจมส์คะ เรียกพี่มดเข้ามาหา มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เอ่อสาขาลาดพร้าวที่คุณมดดูแลอยู่ครับ ทำไมยอดมันน้อยจังครับ ผลการประเมินก็ก็ไม่ดีนะครับ
อ๋อ เออคือพี่มดก็ไปดูทุกอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีการอบรมทุกอาทิตย์ ไม่เห็นมีอะไรที่ผิดปกติเลยนี่คะคุณเจมส์
หรือว่าเราต้องไปแบบไม่ให้เขารู้ตัวดีคะ
คุณม่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
ยังไงครับ
เอ่อ มันมีแผนค่ะ
แผนเหรอคะ
นี่แสดงว่าพวกคุณเป็น เอ่อ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นภรรยาคุณเจมส์อะค่ะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราก็ไม่รู้สิคะว่าพนักงานแบบคุณชอบนินทาเจ้านายลับหลัง แถมไม่ใส่ใจในการทำงาน แล้วก็ไม่ดูแลลูกค้าอีก
เออคือว่า อายมันปากไม่ดีเองอะค่ะ อายขอโทษนะคะ
คุณอายครับ การทำงานเนี่ยไม่ได้สักแต่ทำไปวันๆนะครับ ควรเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย ถ้าเกิดว่าคนที่คุณอายด่านินทาเกิดมาได้ยินเข้าเนี่ย เขาคงจะรู้สึกไม่ดีน่าดูนะครับ
เดี๋ยวยังไงฉันจะส่งคุณอายไปอบรมการทำงานใหม่เป็นเวลาสามเดือนนะคะ โดยที่ไม่ต้องรับเงินเดือนค่ะ
เออไม่รับเงินเดือนสามเดือนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณอายทำไม่ได้นะคะ ก็มาเซ็นใบลาออกเลยค่ะ
เออ
คุณเจมส์คะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูอีกสาขาอื่นค่ะ
ได้ครับ
ไปค่ะ
เออคุณอายคะ เดี๋ยวฝากยกน้ำแข็งเข้าหลังร้านด้วยนะคะ